สวัสดีครับพี่น้องปลายบุตรสปูทุกคนสวัสดี อาจารย์ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้สิมา พูดคุยเรื่องนกพี่น้องหูพะเนียดพี่น้องเลย นี่เอาไปใส่มื้อเช้านี่ไปต่อนกเขาพี่น้อง มันอยู่ข้างพะเนียดพี่น้องเลย บ่ติดเนาะมันหูพะเนียด เนี่ย มันสิเฝ้านกต่ออยู่พี่น้องเลยไปต่อมื้อเช้าได้บ่หมานซ้ำนี่มาเจอไม้ตายพี่น้องนี่ เห็ดใหม่ๆเลยนี่สดๆไม่ร้อนเลยเนี่ย นี่ละสิไปล้างแค้นมื้ออื่นพี่น้อง รอติดตามรับชมเลยพี่น้องเลย นี่ สิจัดการแบบนี้ละ พี่น้องเลย เพราะว่านกคารมพี่น้องเสียงดีอยากได้มัน นี่ละวิธีจับไม้ บ่ได้ด้วย เสียวด้วยกลนี่ละ พี่น้องเลยพะเนียดไม้ แบบบ่วงรัดขาพี่น้อง แบบนี้เลยเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง นี่บ่วงเนี่ย สิไปใส่ขางพะเนียดพี่น้องเลย ติดตามรับชมมื้ออื่นเนี่ย พี่น้องเห็นบ่เนี่ยการล่มเลยนะเฮ็ดใหม่ๆเลย ลู่พะเนียดพี่น้องเลย ไปสิไปใส่ไปต้นไม้ข้างๆต้นไม้เลยตัวเนี้ย นี่บ่วงเนี่ย นี่ถ้ามาเหยียบนี่นะพี่น้องเลยเนี่ย เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ บ่ได้ด้วยเรียกเสียวด้วยกลพี่น้องเลย เสียงเล็กนกคารมโอ้ยอยากได้มันมื้อเช้านี่ คันบ่ได้แล้ววิธีนี้ก็สิเอาตะข่ายไปดักแหละ เจอพะเนียดใหม่ บ่วงรัดขา สิเอาแบบนี้ละไปใส่มันเบิ่ง พี่น้องเลย ติดตามรับชมมื้ออื่นเด้อมื้อเช้านี่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ไปต่อก็ได้ เห็นบ่เนี่ย บ่วงก็ที่ใส่นี่ละเนี่ย ใส่ตามขอนไม้นี่ละ พี่น้องเลย เห็นบ่ พะเนียดใหม่ <laughs> แบบบ่วงรัดขาเลยเนี่ยมาเหยียบค้อนนี่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ การล้มพี่น้องเฮ็ดได้ง่ายเนี่ย เฮ็ดบ่ฮอด10นาทีซ้ำ บ่เนี่ยอยากได้มันแห้งมื้อเช้านี่ว่า เอาเฮ็ดวิธีใหม่นะไปล้างแค้นก่อนว่า นี่ละ จัดให้ เป็น 2-3 ชั่วโมงพี่น้องมื้อเช้านี่ มันหูเพนียดเนี่ยนก สิเอาเพนียดไปไว้ข้างๆแล้วก็เอานี่ใส่ สิเอาเพนียดบ่วงรัดขาใส่ สิเป็นจังได สิเข้าท่าบ่ เดี๋ยวหางบ่วงใส่ก่อน คันบ่ได้ก็สิซื้อตะข่ายไปดักพี่น้อง อยากได้มันแห้งหลายตัวนี้นะ นกป่าเนี่ย คือเหนียวแท้นกป่าทุเรียนพี่น้องเลย เห็นบ่ นี่ แบบนี้แหละพี่น้องเนี่ย ง่ายๆเนี่ย ค้อนเนี่ยมันเหยียบปั๊บ การล่มพี่น้องมาใส่เนี่ย หางมาใส่เลย ง่ายๆพี่น้องเลย จะเอาเพนียดนี่แหละไปใส่เนี่ย ไปเอานกต่อใส่แล้วก็ไปไว้ทั้งข้าง มันบุกเขารวมพี่น้องมันอยู่ ไกลๆอยู่ข้างๆเพนียดนี่แหละ พี่น้องเลย รอติดตามรับชมมื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวไปล้างแค้นมัน ไปแล้วพี่น้องมาแจ้งข่าวมื้ออื่นพ้อกันพี่น้องเลย ขอบคุณครับสวัสดีครับ